อุ้ยถ่ายมองไม่เห็นโอ้โหน้องมาเป็นได้อะไรแทนแทนแทน แทนแทนแทน อุ้ยลูกซอง
Bass in your face.
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในช่องเด็กมีฝันนะฮะวันนี้พี่ก็จะพาน้องๆมาลุยถ้ำลาวากันอีกแล้วนะครับอ๋อ มาลุยเพื่ออะไรหรอคือพี่อยากได้เอ่อบูปินหอกครับผมคือพี่อยากมีหอกแรงๆไว้ใช้สักอันหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นอาวุธที่โจมตีได้ไกลกว่าดาบเนาะแล้วก็วันนี้นะครับพี่มาพร้อมกับอาวุธดาบของพี่บอกเลยว่านะ มีของดีฮะลุยกันเลยครับน้องๆเออ วันนี้เราอยู่ในโหมด hardcore ระดับ hard นะฮะบอกเลยว่าอาจจะตึงนิดหน่อยนะแต่ก็ธรรมดาฮะบอกเลยว่าวันนี้อาวุธพี่ครบฮะมีทั้งมีดดาบมีทั้งปืนลูกซองบอกเลยว่าการลงถ้ำลาวามันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพี่อีกแล้วน้องๆบอกเลยว่ามาเหอะไอ้พวกนี้มันก็แค่แบบ อ้าวยิงไม่โดนขอโม้หน่อยก็แค่อ้าวเฮ้ยยิงไม่โดนก็แค่ค้างคาวอะนะน้องๆเออพอเหอะน้อง <laughs> คือว่ามันก็ค้างคาวอะครับคือพี่ยิงไม่โดนนะครับ <laughs> โอ้โห ก็ เอาไปดิเอาไปดิ นี่น้องเป็นไง ให้กินลูกซองอืมเป็นไง อีกตัวหนึ่งอืมนี่แค่เลื่อนลงนะครับมันก็ reload กระสุนให้เราแล้วก็น้องๆคนไหนที่ถามว่าเออพี่เลื่อนกระสุนยังไงก็อย่างนี้ อืมเป็นไง อืมเป็นไงโคตรเท่ เป็นไงวันนี้พี่มาโหดเป็นไงน้อง อืมพี่มาโหดน้องพี่มาโหดบอกเลย ไง คือ ไม่จำเป็นจะต้องกระโดดก็ได้นะฮะแต่ไม่รู้จะกระโดดเพื่ออะไร ให้มันดูเท่ๆไว้งั้นแหละ อือเป็นไงไง อืมโอ้ยโอ้ยตัวนี้เลือดเยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมสองร้อยสามสิบ อืม ชึบดาบบ้างดีดาบบ้างดีเดี๋ยวลองหน่อยจึ๊บจึ๊บ จึ๊บเป็นไง level up กันเลยทีเดียวโอ้โหมันใจมันได้น้องใจมันได้ขอ reload หน่อย เออเอ้ยเกือบตก มาสิลูกมาอืมมาสิลูกมาสิลูกปะโถ พี่เซียนแล้วมีปืนลูกซองนี่มันห้าวจริงเลย กระโดดเพื่อ อืมอืม <laughs> อะไรอะไรมันก็ง่าย อื ม ไม่ครับไม่เอานะครับไม่เอานะหนูหนู วันนี้มันวันของพี่พี่จะเกิดน้องพี่จะเกิดปะตอ ถ้ำลาวามันก็แค่สนามเด็กเล่นของพี่แล้วนะครับตอนนี้โธ่มีลูกซองกับดาบนี่บอกเลยพี่ห้าวขึ้นเยอะเลยน้อง <laughs> เมื่อก่อนนี่วิ่งห่างตุกตูดเดี๋ยวนี้ ไม่มีทางแล้วน้องไม่มีทางวิ่ง อ๋อพี่รู้แล้วทำไมพี่ยิงมันไม่ตายน้องคือ นะ นี่ พี่ลืม reload กระสุน <laughs> ไม่ใช่ฮะพี่เปลี่ยนลูกดอกฮะอืมใช้ลูกดอกผิดไปยิงมันปะโถแต่ก็เหมือนเดิมให้ยิงไม่ค่อยโดนโอ้ยล่วงล่วงล่วง ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง โอ้ยยังยังไอตัวนี้รอด อืมล่วงหนึ่ง ล่วงสองแล้วโอ้ยมันโหดมีแต่ของแรงๆติดตัวมาฮะวันนี้ ยังเหงายังเหงายังเหงา โอเคเป็นไงน้องๆ กับดักนี่วางไว้ ไม่ได้ใช้กับดักวางไว้ไม่ได้ใช้ เอาวางไว้ทำไมก็ไม่รู้นะครับวันนี้ <laughs> โอ้โห ดูแบบ โคตรชำนาญอ่ะอืม เฮ้ยเสียงข้างข่าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงข่าว อืม reload ครับเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนมันยิงใหญ่ชึบชึบเป็นไงอืมเฮ้ยแมงป่องอุ้ยต่อยแล้วอืม อืม reload ครับน้องๆพร้อมยิงกระโดดออกข้างอืมอย่างเท่ อืมอย่างเท่เป็นไง เป็นไง อืมเป็นไง ไง อืม เออเออเออติดติดเฮ้ยทางตันอุ้ยชิบหายแล้ว อุ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยมีดมีดอุ้ยติดบั๊กอุ้ยติดบั๊ก อุ้ยติดบั๊ก เฮ้ยพี่ตีมันบ้างดิ ตีบ้างดิโอ้ยติดบั๊กโอ้โหจะตายกูคนนี้จะตายห้าวไม่ได้ละอุ้ยกระเด็นกระเด็น โอ้ยขอโทษขอโทษน้องประมาทประมาท โอ้ยจะตายน้องจะตายจะตายจะตาย โอ้ยโอ้ยขอรีหน่อยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้มันติดบั๊กอะตัวพี่มันลอยอะตรงเนี้ยโอ้โห เอาเอาจะสลบอีกจะสลบอีกคราวนี้ โอ้โห อืมกลายเป็นหิวน้ำเลยทีเนี้ยน้องงานเข้า ปึ๊บโอเค ต้องรีบทำเวลาแล้วครับตอนนี้คือตัวละครหิวน้ำแล้วอะ โอ้โหดูค่าสลบขึ้นปี๊ดเลยอะ เอออย่าโอ้ยเรียบร้อยชิบหายแล้ว ป้าเอ้ย ชิบหายแล้วสลบ อย่ามีตัวอะไรมาตีพี่นะอย่ามีตัวอะไรมาตีนะ เฮ้ยเลือดก็ลงเรื่อยๆโอ้ย อย่านะเว้ยโอ้ยดูค่าสลบขึ้นเต็มหลอดเลย โอ้ยเกินไป โอ้ยเบาได้เบาค่าสลบโอ้ยลงแล้วลงแล้วอ้องมันไม่ไม่ได้นะ เฮ้ยอย่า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  โอ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วไม่เอาแล้วเนื้อหนังมังสาออกครับออกออกออกจากที่นี่ อย่าขวางอย่าขวางไม่ขวางหลบไป โอ้ยเพิ่งเพิ่งตื่นจากการสลบค่าสลบขึ้นอีกแล้วโอ้โหหิวน้ำเลือดก็ไหลโอ้ยเลือดเลือดลงมาจากโอ้ย โอ้ยทำไมลงถ้ำลาวามันจะต้องเป็นแบบนี้ทุกครั้งเนี่ย คือไหนว่าสนามเด็กเล่นนะเนี่ยมันไม่ใช่สนามเด็กเล่นแล้วนะแบบเนี้ยโอ้ยเลือดลงน้องเลือดลงเลือดเลือดเด้ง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 เร็วดิเร็วดิเร็ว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  โอ้โหเร็วหน่อยดู stamina โอ้ยน้อง ตายแล้วเลือดลงรัวๆเดินต่อไม่ได้ stamina ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิพี่ไม่ได้พกน้ำมากินด้วย โอ้ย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 ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วไม่สนแล้วไม่สนอะไรทั้งสิ้นนะเป้าหมายคือออกไปจากที่นี่ออกไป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  โอเคน่าจะรอดแล้วแหละ โอ้ย โอ้โหก็ตึงน้อง มาตึงตอนตลกกันแหละโอ้โหลุ้นเลยถ้ามีตัวอะไรมากัดพี่บอกเลยพี่ตายร้อยเปอร์เซ็นต์ตายร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ย โอเคพี่ว่าเรารอดแล้วแหละเนาะโอ้ย ถอยหลังเดินถอยหลังเดิน stamina จะได้แบบ ไม่เปลือง โอ้ยโอเคฮะน้องๆถึงทางออกแล้วโอเคฮะเดี๋ยวไป เอาละครับน้องๆหลังจากที่เดิน ทางกันข้ามวันข้ามคืนแม่งไอ้ raptor อีกแล้ว ไอ้ห่าเอ้ย จะ ขอคุยหน่อยได้ไหมไอ้ raptor บ้าเอ้ย ไหนอยู่ไหน โหเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งตัวโหเพิ่งลงเรือ อืม อืมเพิ่งลงเรือ ขอพูดหน่อยได้ไหมปะโถเอ้ย โอเคฮะก็หลังจากเดินทางมาไกลแบบแสนไกลตอนนี้พี่ก็มาถึงหน้าถ้ำ hunter เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับไปะวิ่งนิดนึงน้อง เฮ้ย โคตรเซ็งเลยไอ้เจ้า raptor เนี่ยบอกเลยมันกวนใจ โอเคฮะก็ วิ่งดิ่งกันไปเลยฮะ สำหรับถ้ำ hunter ก็จะ drop พวกชุดหนังเนาะก็จะทำให้เรามีค่าความคงทน เยอะขึ้นนะครับนี่ถ้ำ hunter ไป น้อง อืมโอเคฮะ ก็ไปไปกันเลยฮะ ก็สำหรับถ้ำ hunter เราก็สามารถใส่ชุดนี้เข้ามาได้เลยเนาะเพราะว่าถ้ำนี้เอ่อ ไม่มีสภาวะผิดปกติทางด้านอากาศเนาะอากาศก็จะเหมือนกับด้านนอกนะครับไม่ร้อนไม่หนาวเนาะ เราก็สามารถแบบ เดินทางได้แบบ ใส่ชุดอะไรก็เดินได้เออโอเคสบายฮะแต่แค่ระวังอย่าให้งูกัด โอเคฮะความพร้อมของพี่ก็คือนี่เอาหน้าไม้ไปก่อนเลย โอเค เหมือนเดิมฮะ ดูก่อนมีอะไรไหม เดี๋ยวขอ กินเนื้อก่อนเอา เนื้อหมด โอ้ เดี๋ยวค่อยไปกินข้างนอกแล้วกันโหหิวแน่เลยเนื้อหมดฮะ ก็ เราจะมาเคลียร์ช่องนี้ก่อนน้อง เดี๋ยวที่มีตัวอะไรเราเคลียร์ไหม อืมมีมี เฮ้ยนั่นมันด้วงนี่ปะโถเฮ้ยไปยิงด้วง อืมแต่ชื่อหมดไปฆ่าด้วง โอเคไม่เป็นไรฮะมาทางนี้มาทางนี้ อืมอืมงู อืม โอเคเดี๋ยวค่อยมาแล่เนื้อมันตอนกลับนะ ขาไปขอรีบเข้าไปก่อนนะครับ ก็สำหรับทำนี้ก็ง่ายๆเนาะ เพียงน้องมีอาวุธก็สบายแล้วบอกได้แค่นี้ อืมแค่มีอาวุธก็สบายพี่บอกเลย ไม่ต้องโอ้โหเลือดสองพัน ไอ้แมงป่องต้องเจอลูกซอง อืม ต้องเจอลูกซองทิ้งซากไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอา นี่อีงูขอเล่น เฮ้ยยิงไม่โดน ขอเล่นอีงูก่อนโอ้โหน้องมาเป็น โอ้โหมาเป็นทางเลย อืม อืมเบาได้เบาถอยหลังยิงอืม อืมเบาได้เบา อืมชิบหายแล้ว เฮ้ยน้องพี่โดนเยอะไปแล้ว อุ้ย ชิบหาย จะหลับไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินนี่ได้กินนี่ได้เออพี่พกเบอร์รี่ขาวมาเออลืมลืมปะโท reload ไม่ทันเลยมันเดินมาเยอะจัด โอเคกินเบอร์รี่ขาวก็ช่วยทำให้เราไม่สลบนะ เคลียร์เจ้าแมงป่องออกไปก่อนฮะ อืม โอ้โหเลือดเยอะจัง อืม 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 reload ก่อน อืมแลกกันคนละทีเฮ้ยค่าสลบขึ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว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 ใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งหลับ แม่ ดีนะพกเบอร์รี่ขาวมานะครับอาจจะทำให้คอแห้งนิดนึงนะแต่ก็สบายฮะ โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ย โอ้โหดีไม่มีตะขาบด้วย อือหือ อือหือเดินเรียงหน้ากันมาเลย อือหือ ถอยหลังยิงอืมไม่กลัวหรอก อืมเฮ้ยยา อืมงูเกือบไปแล้ว งูนี่ถ้ากัดเราหลับร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ว่า อืมโอ้โหไม้สองตัว อืม อืมมาโอ้โหกี่ตัวแล้วเนี่ย เยอะเยอะเยอะ อ้าวได้คูณสอง โอเคไปกันต่อฮะน้องๆอืมสะกิดหน่อยเห็นอยู่ตัวขาวเลย นอนนิ่งหรอนอนนิ่งหรอ เคลียร์ก่อนน้อง ลูกซองดิ อืม อุ้ยยังไม่โดนไป reload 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 กระโดดถอยหลัง อืม อืม reload มา พร้อมบุกปะโทอุปกรณ์เยอะขนาดนี้อืมจึงต้องกลัวอะไรอีก อืม โหลูกปืนจะหมด บอกเลยว่า อาวุธครบมือขนาดนี้จะกลัวอะไรอีกปะโทเฮ้ยอะไรดังชี่ อืมเอ้าเฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยอะไรพี่แตกวะ โอ้โห level up อะไรแตกไม่รู้ว่าน้องเสียงเสียงแตกอะดังเพ่ง โอเคทางนี้โล่ง เอ้ยเจ๋งเดี๋ยวพี่หา tame ด้วงไปสักตัวไหมเอาไว้ทำปุ๋ย ตัวไหนเวลน้อยเอาตัวเวลน้อยๆนี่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  เดี๋ยวพี่ tame ตัวด้วงไปสักตัวเอาแว่นแตก โอเคสามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ เอ้า ลืม โอ้ลืมนอน โอ้ลุงนี้ครับ ครับเตียงนอนนอนนี่เดี๋ยวก็น่าจับได้เนาะ โอ้เสียดายอะ่ะลืมนอนไม่งั้นมันจะหิวเร็วถ้าแบบนี้มันจะช้านะฮะ ทำไงดี เดี๋ยวรีก่อน อืม reload เอาหินไปด้วยไหม โอเคไหนๆมาแล้วเดี๋ยวพี่เอาหินไปด้วยดีกว่าน้อง อืมเอาให้คุ้ม โอเคเอาหินไปด้วยอืมอืม เอาหินเอาหินอืมอืมอืมไง ไหนๆมาแล้วก็ไปให้คุ้มแล้วก็อัพเป็นอ่า damage อ่า แต่ตอนนี้หิวอะหิวน้ำด้วย โอ้โหทำไงดีเนี่ย อืม ตัวด้วงหิวสักทีดิ เออเดี๋ยวพี่ไปฟาร์มอ่ามันมีต้นไม้อยู่นี่หว่าเดี๋ยวพี่ไปฟาร์มต้นไม้ก่อนฮะโหกระสุนหมด โอเคเหลือสองนัดสุดท้าย ตอนยิงกั้นใจเลย กั้นใจเลย <laughs> เหลือสองนัดสุดท้ายฮะ ก็ กระสุนหมดว่ะ เอ่อ ทำไงดีนี่จะไฟเบอร์อ่ะ เออเอาก็เอาวะแต่พี่เก็บไฟเบอร์ก่อนครับน้องๆทำเตียงแล้วก็นอนให้สัตว์มันตื่นให้ให้มันหิวดีกว่า ถ้ารอแบบนี้มันช้าเกินไปเนาะ ไม่ไหวช้าเกิน เฮ้ยถ้าพี่ลงไปตรงนั้นพี่จะขึ้นมาได้ปะเนี่ย อ่า เดี๋ยวลองลงไปดู ดื่มน้ำก่อน อ่าโอเคดีนะที่นี่ไม่มีปิรันย่าไม่งั้นโดนกัดก้นแน่นอนลงไปแบบเมื่อกี้โอเคฮะน้องๆเดี๋ยวพี่จะไปนอนเนาะเพราะว่าตัวเราจะได้แบบ ยอมกินในนี้ดีกว่าเนื้อเน่าเอ้ย โอเค ยอมกินเนื้อดิบนะฮะเพื่อว่า จะได้ไม่ต้องหิวเนาะ โอเคไม่งั้นไม่มีอะไรกินเลยอะ หิวยังเนี่ยโอเคหิวแล้วก็เดี๋ยวพี่จะเอาเนื้อเน่าให้เขากินเนาะ อ่าเนื้อเน่า อันนี้ โอเค หิวไหมถ้าไม่หิวจะนอนแล้วนะเดี๋ยวครับเตียงก่อนครับน้องๆเออเร่งเวลาให้เขาแบบ กินเร็วๆเนาะ โอเค ไม่ต้องห่วงฮะเฮ้ยมันกินเร็วอยู่มันกินเร็วอยู่ เออเออโอเคโอเคถ้ากินเร็วแบบนี้พี่อาจไม่ต้องนอนเนาะ เพราะว่านะ เราจะได้แบบเทมเขาออกไปไวๆเนาะ อืม เร็ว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 รีบกินหน่อยได้ไหมเนี่ย คือเรารีบอะ โอ้โหถ้างั้นนอนนะ กินช้านอนนะ จะนอนแล้วนะกินช้า เดี๋ยวกินก่อนเราอะกินเนื้อก่อน นอนแล้วนะกินช้า จะนอนจริงนะเนี่ย โหนอนก็กลัวหลุด ไม่เอาไม่นอนอะทำลายเตียงก่อนอืมพี่กลัวเกมเด้งฮะ <laughs> นอนเดี๋ยวเกมเด้งอีก เอาเร็ว อีกคำหนึ่ง เร็ว อ้ามอีกคำหนึ่งเร็ว อ้ามดิ อ้ามดี อ้ามดีไอตัวด้วง <laughs> คือพี่จะปลูกต้นอ่าปลูกพืชผักแล้วนะครับก็เลยต้องการตัวด้วงไว้ทำปุ๋ยเนาะ เร็วอ้ำ อ้ำ อ้ำสิวะอ้ำ โอ้โห นาน เร็วดิรออยู่หูเราต้องไปอื่นอีกเร็ว เร็วดี เร็วสิ หิวดี อ้ำดู เออนี่ได้แล้วนะครับสำหรับตัวด้วง ก็ โอเคเดี๋ยวพี่เป่าให้เขาอยู่ตรงนี้แหละ เพราะเดี๋ยวเราออกจากถ้ำเขาก็จะตามเรามาอัตโนมัติเนาะ เอาละระหว่างทางออกนี้พี่ก็นะ จะฟาร์มเนื้อฟาร์มหนังหอยพวกนี้ไปด้วยอืมเอาทุกอย่างที่มีประโยชน์เอาทั้งเหล็กเอาทั้งอะไรเอาหมด โอเค บอกเลยบรรทุกบรรทุก บรรทุกบรรทุกบรรทุก ศพแถวนี้ยังอยู่ไหม อ้าวศพหาย ศพหาย โอเคช่างมันฮะศพหายก็เดี๋ยวเราจะไปเลยฮะ ไปแลก artifact กันเลยนะครับก็ถ้ำนี้น่าจะมาลงบ่อยอยู่เนาะเพราะว่าสิ่งที่พี่ต้องการก็คือเอ่อ เสียงงูช่างมันไม่สนใจวิ่ง เราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วเราไป สำหรับถ้ำนี้ที่พี่ต้องการก็คือ ชุดหนังนะครับที่มี armor สูงๆเนาะก็เหมือนเดิมฮะ พี่จะแลกจนกว่าจะได้ครบทุกอย่างเนาะ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร เฮ้ยปืนกล <laughs> ไม่ได้ใช้แล้วครับปืน เอ็ม ก็พี่จะแลกจนกว่าพี่จะได้ครบเซตเนาะ ก็จะนานแหละเออรู้แหละว่านานแต่ว่า นะ เราจะต้องทำอะไรให้มันแบบเป็นกิจลักษณะนะครับเออเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเดินทางดู พี่ยังไปไม่ทั่ว map เลยนะดู <laughs> ดูแผนที่พี่ดิเออยังไปไม่ทั่วเลยนะ เพราะว่านะค่อยเป็นค่อยไปนะครับซีรีส์นี้ คือไม่ได้รีบนะครับนี่ขนาดอยู่ในถ้ำฟาร์มทงฟาร์ม ของในถ้ำลาวาอย่างเดียวดูตอนนี้เลเวลดิห้าสิบห้า นี่ยังไม่เคยฆ่าไททันเลยนะ อาศัยลงถ้ำอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ยเลเวลขึ้นกระจายเลยฮะ อย่างว่าฮะชีวิตอยู่กับการแบบฆ่าค้างคาว <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากฆ่าค้างคาว โอเค ไอ้จิ๊บมีคูณสองอึ๊บ เออ level up อีกแล้ว มาดูกันฮะได้กี่เลเวลหูยได้สองเลเวลเลยนี่ขนาดแค่ถ้ำ hunter เนี่ย up damage เลย เท่าไหร่แล้ว โอ้ย damage พี่เกือบสองร้อยแล้วนะครับก็ปะไปแลก artifact กันดีกว่าครับน้องๆได้อะไรเดี๋ยวไปลุ้นกันฮะคือพี่จะไม่มีการรี artifact เนาะก็คือแบบได้แบบไหนก็จะเอาแบบนั้นนะนี่เพื่อความสนุกและท้าทายนะอาจจะมองว่าเสียเวลานะแต่สำหรับพี่แล้วมันคือความตื่นเต้น คือจะเลือกก็ได้นะครับว่าจะเอาของดีๆแต่พี่ไม่อยากโกงตัวเกมฮะ นี่ ได้แบบไหนก็คือแบบนั้นแหละพี่เป็นคนง่ายๆฮะ ไม่อยากโกงตัวเกมครับอยากได้อยากได้ที่ดีกว่าก็เดี๋ยวมาหาเอาโอเคครับน้องเดี๋ยวไปเจอกันที่เสาแดงนะฮะรอบนี้อ่าถือว่าเราจะมาขยายอาณาเขตของการเดินทางของเราไปด้วยอ่า ถ้าไปเสาแดงแผนที่ก็จะเปิดขึ้นอีกครึ่งหนึ่งเลยนะโอเคครับไปเจอกันที่เสาแดงดีกว่าครับไปกันเลย โอเคตอนนี้พี่ก็มาถึงเสาแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มา เราจะมาแลกของกันนะครับก็คือ มาตามหาชุดหนังนะครับที่มี armor สูงๆกันนะครับน้องๆแล้วก็ มาดูกันว่า artifact จากถ้ำลาวาวันนี้พี่จะได้อะไรเพิ่มเพิ่มเติมมานะฮะก็สำหรับถ้ำลาวาก็พี่มีครบทุกอย่างแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นปืนลูกซอง เอ่อ หน้าไม้นะฮะ ก็เหลือแค่ยาคูณสิบเนาะที่ยังไม่ได้จากที่นั่นนะครับส่วนอื่นๆพี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มามาแลกกันฮะ ก็ก่อนจะแลกก็นี่ทำ quest ถ้ำ hunter ไปก่อน แล้วค่อยกดแลกนะ quest เราจะได้ผ่านเนาะโอเคมาลุ้นกันว่าครั้งแรกเราจะได้อะไร ขอแบบเสื้อผ้าแบบ armor สูงๆอะน้องพี่อยากได้แบบนั้น โอ้โห น้องได้ขวานกับโล่ว่ะ แวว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  ขวาน โอ้โห น้ำตาจะไหล ได้ขวาน <laughs> มาดูฮะ artifact จากถ้ำ hunter บ้างนะครับ ว่าเราจะได้อะไรเนาะ โอเค มาลุ้นกัน นี่แรกเลย ขอของดีๆบ้างเถอะ อย่าเกลือนึกเลย เพราะวิ่งหลายรอบเลย จึ๊บ โอ้โห ลูกซอง damage เท่าไหร่เนี่ย สามร้อยหนึ่งอุ้ย กับปืนเอ่อลูกโม่เนาะ อันนี้เท่าไหร่ สามร้อยสิบเจ็ดโอ้โห แพง เอาละครับน้องๆ หลังจากที่พี่ขับเรือแรกจนแบบ เฮ้ยจนเสื้อผ้าขาดหมดแล้วฮะ <laughs> คือแบบลงถ้ำจนตูดขาดแหละ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว อี พี นี้ก็คงต้องขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าดีกว่านะครับ ก็ อี พี นี้ก็ไม่ไหวแล้วน้องดึกมากแล้วนะครับสำหรับการขับเรือแลก artifact ของพี่เนาะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะครับ อี พี นี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย